กรมอุตุนิยมวิทยาเผยแพร่ข้อมูลล่าสุด พายุไต้ฝุ่น คัลแมกี เพราะปะทะภาคอีสาน กรมอุตุนิยมวิทยา กรมอุตุ ออกแถลงการล่าสุดเกี่ยวกับพายุไต้ฝุ่น คัลแมกี ซึ่งกำลังเดินทางมาเยือนประเทศไทยด้วยกำลังแรงที่สามารถก่อให้เกิดผลกระทบที่ร้ายแรงต่อภาคอีสานได้ และนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องรู้ พายุไต้ฝุ่น คัลแมกี ยังคงมีศูนย์กลางอยู่ที่ภาคกลางของประเทศฟิลิปปินส์และกำลังเคลื่อนที่ทางทิศตะวันตก พายุคาดว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ ช่วงคืนวันที่ สี่ ถึงเช้าวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นพายุจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน พายุจะเริ่มส่งผลกระทบต่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ และยโสธร แต่ที่น่าสนใจคือพายุจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก่อนที่จะเข้าสู่ภาคอีสาน แต่ก็ยังสามารถก่อให้เกิดฝนตกหนักและผลกระทบที่ร้ายแรงได้ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนจะเป็นวันที่พายุส่งผลกระทบต่อภาคอีสานอย่างเต็มที่ก่อนที่จะเคลื่อนตัวไปสู่พื้นที่อื่นๆในวันถัดไป ข้อควรระวัง ประชาชนบริเวณภาคอีสานและภาคเหนือต้องระมัดระวังสุขภาพโดยเฉพาะผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง เกษตรกรควรเตรียมความพร้อมในการป้องกันผลผลิตของตนโดยเฉพาะข้าวนาปี ชาวเรือในบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนอง ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายนประชาชนบริเวณภาคอีสานและภาคเหนือควรระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนอาจพลาด พายุไต้ฝุ่นอาจส่งผลกระทบต่อภูมิประเทศและการเกษตรได้มากกว่าที่คิด ดังนั้นการเตรียมความพร้อมและการป้องกันก่อนเวลาคือสิ่งที่สำคัญ คุณคิดว่าพายุไต้ฝุ่นครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง